เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาตามหาไข่ Sniffer กันต่อนะฮะซึ่ง spoil ล่วงหน้าแล้วกันฮะเราเจอไข่ Sniffer เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะมันอยู่ในวิหารใต้ท้องทะเล ซึ่งมันก็มีโอกาสเพียงแค่หนึ่งในสิบห้าเท่านั้นนะฮะที่จะเจอไข่อันนี้ฮะเอ้ยนี่ไข่อยู่นี่ไข่อยู่นี่ไข่อยู่นี่เอ้ยไข่อยู่นี่เอ้ยไข่อยู่นี่เอ้ยนะฮะเดี๋ยวเราไปตามหากันเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีๆมาฮะเริ่มเลย ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นนะครับเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบ อุ้ยอุ้ย นั่นแหละฮะเราจะเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบ กันต่อนะฮะซึ่งครั้งนี้ฮะเราจะมาตามหาไข่เจ้าตัว Sniffer กันนะฮะแล้วเราก็ลืมอ่านวิกิแบบชัดเจนฮะเออนี่ฮะให้แป๊บหนึ่งนะผมจะ เอ เอฟ เค ยังไงโดยที่เราจะไม่ตายในพื้นที่ใต้ท้องทะเลแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าประตูฮะประตูขอแปะประตูแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ฮะพามาอ่านวิกิแป๊บหนึ่งผมก็แบบโอ๊ยทำไมไม่อ่านวิกิพีเดียนะนี่ฮะอ่านตรงนี้ชัดๆนะฮะ Warm Ocean Rune เห็นปะฮะอ่านตรงนี้ฮะ Ocean Rune ซึ่งจะมีโอกาสได้ไข่เจ้าตัว Sniffer ตรงนี้เห็นปะซึ่งมันมีแค่เพียง Warm Ocean Rune แค่นั้นเข้าใจปะแล้วเราที่ผ่านมาเราไปหาที่ไหนมาเนี่ยโอ้ยตายและมีโอกาสเท่าไหร่ฮะที่จะเจอฮะมีโอกาสแค่เพียง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นตายเร็วหรือมีโอกาสประมาณหนึ่งในสิบห้าที่จะเจอตายเร็วจะเจอไหมเนี่ยชาตินี้เนี่ยซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยฮะเราจะต้องหาทั้งหมดประมาณสิบห้าครั้งตายเร็ว <laughs> มาดูกันฮะว่าเราจะรอดหรือเปล่าอ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยฮะดูบางต้นนะฮะมาดูกันซิว่าแถวนี้มีทรายต้องสงสัยบ้างหรือเปล่านะฮะแถวนี้ไม่มีนะฮะโอเคฮะมีกล่องอะไรไหมมีกล่องไหมกล่องก็ไม่มีอะไรนะฮะมีบ้างไหมเนาะทรายต้องสงสัย suspicious sand ทราย ไม่มีน่าเศร้าอ่ะดูดีแถวนี้ไม่มีทรายแบบแปลกๆเลยอ่ะอ๋อแล้วเราจะหาไข่เจอไหมเนาะ โอเคเรามาอีกจุดหนึ่งใต้ท้องทะเลฮะมาดูกันซิว่าแถวนี้จะมีหรือเปล่านะฮะก็เนี่ยเห็นปะมันมีสิ่งก่อสร้างบริเวณใต้น้ำเนี่ยฮะมันซ่อนแบบแนบเนียนแนบเนียนเหลือเกินฮะมาดูกันซิว่าแถวนี้จะมีทรายต้องสงสัยหรือเปล่าติ๊กตอกอ่ะนี่ไงฮะมีทรายอยู่ด้วยฮะเย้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  ต้องหาต้องหาโอ้ต้องหาประมาณสิบห้าอันนะฮะถึงจะมีโอกาสเจอ <laughs> ไข่จ้า มันหายากเย็นยังเลยเนี่ยเอานะสู้เขาฮะมันต้องมีโอกาสบ้างแล้วนะมันต้องมี ถึงแม้ว่าโอกาสมันจะน้อยก็ตามฮะเราก็จะต้องตามหาไข่สนิป เด็ดทองขอบคุณแล้วคิดสภาพนะฮะตอนนี้คือขยะเต็มตัวเราไปหมดแล้วนะฮะเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะแป๊บหนึ่งนะเทเลโคต้านี่โยนทิ้งแป๊บหนึ่งเทเลโยนทิ้งแป๊บหนึ่งเราควรจะเอา shulker มาเพิ่มเติมนะเอาจริงเนี่ยดูดิได้แบบโอ้ได้ shard เต็มไปหมดซึ่งไอ้ shard พวกนี้เราก็ไม่รู้จะเอาไปทำแมวอะไรเอาไปทำเครื่องปั้นดินเผาเหรออ๋อเฮ้ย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 เขียวเขียวเขียวอ๋อ emerald ขอบคุณ ตั้งแต่ หนึ่งจุดยี่สิบ มาเนี่ยฮะเอาจริงนะผมไม่เคยมองไอ้ซากปรักหักพังใต้น้ำตรงนี้มีประโยชน์เลยฮะเพิ่งมีประโยชน์ก็ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ เนี่ยแหละฮะต้องมานั่งตามหาสมบัติอะไรเออ โอเคอู้ทรายต้องสงสัยโอ้มันแนบเนียนมากเลยฮะอยากได้ไข่ โอ้โหมาให้ทำไมเนี่ย โอเคฮะความหวัง ความหวังลิบหลี่มากอ๋อโอเคฮะไปที่อื่นกันต่อ เรามาเจอ Ruined Ocean อีกหนึ่งแห่งนะฮะซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยฮะค่อนข้างใหญ่มากๆเห็นป่ะฮะมันมีหลายตึกด้วยเห็นป่ะฮะดังนั้นฮะครั้งนี้น่าจะโอกาสเจอค่อนข้างสูงอยู่แหละมั้งนะฮะดังนั้นฮะเรามาดูกันฮะมันเริ่มปัดเป่ากันปิ้วปิ้ว <gasps> ตบมือสิครับ <laughs> โอเคฮะเจอเรียบร้อยฮะ Smell interesting กลิ่นมันดูน่าสนใจมากนะฮะแป๊บหนึ่งนะ ชื่อ achievement ว่าอะไรนะ Smell interesting กลิ่นน่าสนใจใช่ไหมฮะแป๊บหนึ่งนะ เรามีจมูกด้วยเหรอผมไม่มีจมูกเพราะว่าดั้งผมแหมบนะฮะ <laughs> อ่ะตอนนี้เราเจอไข่แล้วหนึ่งฟองถูกต้องป่ะฮะเดี๋ยวขอลองซิฮะว่าแบบเอ้ยเราจะมีโอกาสได้มากกว่าหนึ่งฟองหรือเปล่าเพราะว่าเราจะต้องแบบเออจับสองตัวเนี่ยมาโซเดียมาคอมกันเข้าใจป่ะฮะเราคงไม่มีแค่เพียงแบบเออสองตัวหรอกเอ้ยเราคงไม่มีแค่แบบตัวเดียวหรอกมั้งนะฮะเราต้องมีหลายๆตัวดังนั้นเดี๋ยวขอดูซิว่าแถวนี้มีทรายต้องสงสัยเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะฮะแต่เอ๋ทรายต้องสงสัยอ่ะนี่ไงฮะทรายต้องสงสัยฮะเฮ้ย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 โอ้ได้ฐานอ่ะอย่างน้อยเราก็ได้มาฟองนึงก็ถือว่าคลิปนี้ประสบความสำเร็จนั่นแหละฮะแต่ว่าเราแบบเฮ้ยอยากได้อีกหนึ่งตัวอะไรอย่างนี้ไงฮะจริงๆแล้วเราควรจะหาไข่จบตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละแต่ก็นั่นแหละฮะขอโทษแล้วกันที่ไม่ได้อ่านวิกิพีเดียอย่างชัดเจนเนี่ยฮะมันจะชอบมีซ่อนลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะได้ เออได้ขวานคืออันไหนที่เป็นไอเทมขยะก็ปล่อยให้มันลอยน้ำไปข้างบนไปเลยแล้วกันฮะเราอยู่ข้างล่างแบบนี้หาของต่อไปและอีกหนึ่งเทคนิคนะฮะถ้าเกิดสมมติใครที่ลง mod dynamic แสงอยู่อะไรเงี้ยฮะให้เอาทอร์ชไว้มือซ้ายฮะมันจะช่วยให้เรามองเห็นใต้น้ำได้ชีวิตดีมากยิ่งขึ้นนะฮะตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่ อยากจะไปลง resource pack หา suspicious sand มากเลยแบบถ้าเจอทรายต้องสงสัยปุ๊บให้มันกระพริบปิ๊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 บอะไรประมาณเนี้ยฮะเอ้ยมันต้องมีคนทำ resource pack นี้อยู่แล้วล่ะเอาจริงในกลุ่มที่เล่น Minecraft มีอยู่นะแบบเวลาอยากจะหา Ancient Debris อย่างนี้ใช่ไหมฮะก็แบบมันจะกระพริบปิ๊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 บเป็นสายรุ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ อาร์ จี บี เลยรับรองไม่พลาดแน่นอนโอเคฮะตรงนี้หมดเรียบร้อยอะไปจุดอื่นกันต่อนะฮะขอโยนขยะทิ้งแป๊บนึงได้ไหมฮะมันมันเยอะเหลือเกินเนี่ยเอา ตายก็ไม่รู้จะเก็บไปทำไมอ่า โยน ไปสำหรับการตามหาไข่ Sniffer เนี่ยฮะมันก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะฮะแน่นอนฮะเวลาที่เราเล่นเกมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องจ้องจอคอมเวลายาวนานถูกต้องป่ะฮะดังนั้นก็อย่าลืมถนอมสายตากันด้วยละกันแว่น Ophtus ฮะช่วยในการถนอมสายตากรองแสงสีฟ้าซึ่งก็สามารถกรองแสงได้ทั้งจอคอมแล้วก็จอมือถือโดยที่แว่น Ophtus ที่ผมใส่อยู่อันนี้เนี่ยฮะเป็นแว่น Ophtus รุ่น Zero ฮะที่มีความบางมากซึ่งได้ออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์อย่างดีนะฮะก็คือใส่คู่กับหูฟังเนี่ยฮะมันก็จะไม่บีบขมับและโดยที่กรอบแว่นอันนี้เนี่ยฮะมันก็จะมีความแข็งแรงแล้วก็คงทนมากสามารถยืดหยุ่นสูงลักษณะคล้ายแบบนี้และเลนส์แว่น Ophtus รุ่น Zero ที่ผมใส่อยู่อันนี้ฮะจะเป็นเลนส์ Retina X Amber ฮะมันจะออกเหลืองๆนิดนึงใส่สบายตายิ่งกว่าเดิมอีกฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจฮะรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษครับ ตรงนี้เราบุกมาแล้วดังนั้นตรงนี้เราทุบไปเลยแล้วกันนะฮะจะได้แบบเออไม่สงสัยจะได้แบบไม่ต้องมึนด้วยว่าเอ้ยมาแล้วหรือยังนะฮะแล้วก็โอเคมาพื้นที่ตรงไหนต่อดีนะอ่ะตรงนี้แล้วกันฮะ ปึ๊บโอเคฮะตรงนี้ก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันมีเอฟเฟกต์ขุดเร็วแล้วชีวิตมันดีดีนะเนี่ยเห็นป่ะฮะขุดปึ๊บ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 แป๊บเดียวหมดนะฮะมาทรายต้องสงสัยขอดูหน่อยซิว่ามีตรงไหนบ้างโอเคตรงนี้ฮะกึบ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 ไม่ใช่คือถ้าไม่ใช่ก็ก็ก็ปล่อยมันไปเลยก็ได้นะฮะไหนดูสิฮะมี เออไม่ฮะขุดทิ้งไปเลยนะฮะงอนแล้วก็มีสมบัติอีกแล้วทำไมมันมีแผนที่อะไรเยอะจังแป๊บนึงนะฮะผมเราเราควรจะไปหาสมบัติบ้างไหมเนี่ยไหนดูซิแผนที่เดียวกันไหมเนี่ยแผนที่เดียวกันไหมแผนที่คนละอันกันอีกตายแล้วแผนที่เยอะมาก <laughs> แผนที่แผนที่เยอะจัดอ่ะไหนมาดูซิว่าตรงนี้จะมีหรือเปล่านี่สิ่งก่อสร้างค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันฮะดังนั้นฮะมาดูกันซิว่าจะมีของอยู่หรือเปล่านะฮะอ่ะเรามาปักหมุดตรงนี้โอเค เอ๊ะเริ่มต้นจากการทุบพวกนี้ให้หมดก่อนฮะมันอาจจะแบบเออมีทรายซ่อนอยู่ข้างล่างอะไรอย่างนี้แหละมั้งไหนดูซิทราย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 ไม่มีเลยทรายต้องสงสัยทราย อ่าเจอทรายต้องสงสัยฮะอ่าทรายต้องสงสัยผู้กันหาย ผู้กันหาย เฮ้ อ๋ออยู่นี่ ขอโทษฮะตาถั่วอยากได้ไข่ ไม่ใช่ไข่อ่าทรายต้องสงสัยอีกแล้วนะฮะเหมือนคนโรคจิตนะเจอทรายอ่าทรายโอเคฮะตรงนี้ขยะนะฮะปล่อยมันไป นี่ก็ขยะนะฮะทุบไปเลยแล้วก็มีแผนที่อีกแล้วโอ้โหอ่ะอ่ะมาดูกันครับว่าแผนที่เดิมหรือแผนที่ใหม่นะฮะโอ้ยมันเยอะไปหมดแล้วนะเนี่ยอ่าเรามีกี่แผนที่แล้วฮะมาดูโอ้โหมีกี่แผนที่แล้วแผนที่หนึ่งแผนที่นี้แผนที่นี้ โอ้โหแม่เจ้าแล้วก็แผนที่นี้ เยอะเกินรู้อย่างนี้เอา shulker box มาเยอะๆดีกว่าอ่ะใช่ปะล่ะฮะอ่าเอาอะไรโยนทิ้งดีอ่ะอ่ะเอาอันนี้โยนทิ้งไปก่อนแล้วกันเอา อะไรอีกอ่ะเอาไข่เก็บไว้ฮะไข่คือของดีฮะอ่าอ่าอ่าบางครั้งสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆเนี่ยฮะมันก็ไม่ได้มีทรายเยอะเสมอไปนะเนี่ยเอาจริงมีทรายอยู่แค่ไม่กี่แห่งเองอ๋อ สิ่งก่อสร้างใหญ่ไปทำเพื่ออ่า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 มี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 ฮะมีไหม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 เออขยะแควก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 ขอไข่หน่อยขอไข่หน่อยไข่ไข่ไข่ได้อะไรเนี่ยได้ทาน นี่คือเรานั่งปัดเป่าไอเทมให้เห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะฮะว่ามันหายากขนาดไหนนะฮะใช่มันหายากมากสถานที่ต่อไปอ่ะมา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 ดูกันมันต้องเจออีกมามามาเราเจอแล้วอันนึงใช่ไหมขออีกสักหนึ่งอันเถอะฮะขอร้องรู้ไหมไอเทมที่เป็นขยะที่สุดในตอนนี้ก็คืออะไรฮะไอพวกเนี่ยเนี่ยไอเจ้าเอ่ออะไรนะเศษเศษเศษจะจะบอกเศษหอยก็ไม่ใช่เศษหม้อมันเกะกะช่องเก็บของมากเลยนะแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่กล้าโยนทิ้งครับเพราะว่าเราอุตส่าห์แบบเออมานั่งตามหาใต้ท้องทะเลอย่างนี้ใช่ป่ะมันก็เป็นอะไรที่หาค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนั่นแหละฮะ <laughs> เจอไข่แล้ว <laughs> ตบมือ ในที่สุดเราก็เจอไข่เรียบร้อยเฮ้อ แล้วเดี๋ยวเราต้องไปฟักไข่ด้วยนะอย่าลืมแต่เราก็ยังค้นหาต่อไปนะฮะเผื่อแบบเฮ้ยจะเจอไข่เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ได้เศษทองทุบทิ้งเลยหมั่นไส้และนี่คือสถานที่สุดท้ายนะฮะอ่ะมาดูกันนะฮะว่ามันจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวเราขุดตรงนี้ออกให้หมดก่อนนะโอเคเย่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อ่าเศษหม้ออ่ะก็ยังดีนะฮะแล้วตรงนี้ล่ะฮะจึ๊บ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 ได้เศษเงินแหละ แล้วตรงนี้ล่ะฮะเอ๊ะตึ๊บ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 เศษหม้ออ่ะก็ก็ก็โอเค แล้วด้านขวาตรงนี้ล่ะฮะเศษหม้ออีกแล้วนะฮะอ่าเศษหม้ออ่ะเอาเอาเอามาขอบคุณซึ่งจากใจจริงนะฮะผมก็คงไม่มานั่งทำหม้อทำไหอะไรหรอกใช่ปะล่ะฮะแต่ก็แบบอ่ะเก็บเก็บไว้แบบนี้นะฮะอุตส่าห์มาถึงตรงนี้แล้วหมดหรือยังหมดหรือยังยังยังหมดยังหมดยังยังอ่ะอ่ะอ่ะหมดแล้วโอเคเรากลับบ้านกันอย่าง happy ending ได้แล้วนะฮะเพราะเราเจอในสิ่งที่เราต้องการเรียบร้อยนะฮะก็กว่าจะหา rune ocean ได้ก็อ่ะยังเหลืออีกทีหนึ่งอ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวลองไปขุดตรงนั้นดูเดี๋ยวจะได้กลับบ้านกันฮะอ่ะมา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  อ่ะประตูหายเอาประตูอยู่นี่เออประตูประตูประตูคือถ้าเจอไข่หลายอันมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ว่าแบบเออเราจะได้ปั๊มของจากไอตัว sniffer ได้เร็วมากขึ้นอะไรอย่างนี้ไงใช่ป่ะฮะดังนั้นก็อ่ะมารอลุ้นกันฮะว่าสถานที่สุดท้ายแห่งนี้จะได้หรือเปล่าโอเคได้ emerald ก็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 ยังดีแล้วเราก็ได้โฮ ได้เหล็กได้อะไรได้อะไรได้อะไรได้ wheat คือแบบพอเห็นว่าแบบได้ของที่แบบห่วยก็แบบทุบไปเลยนะครับแก้แค้นนะฮะหมั่นไส้ได้ของอะไรอีกได้อะไรได้ ได้เศษทองได้เศษทองแหละไม่เข้าใจว่านักโบราณคดีจะต้องมานั่งลำบากอะไรใต้ท้องทะเลแบบนี้ด้วยนะฮะอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมแถวนี้อีกหรือเปล่าสถานที่หนึ่งมันมีน้อยเหลือเกิน นั่นแหละฮะชีวิตลำบากสรุปแล้วโดยเฉลี่ยก็คือมีโอกาสหนึ่งในสิบห้าที่เราจะเจอไข่หนึ่งฟองแต่ถ้าเกิดเล่นหวยโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งก็แบบ <coughs> ไม่ไม่ยุ่งแล้วกันนะ <laughs> หนึ่งในเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะกลับบ้านกันได้อย่าง happy ending นะฮะส่วนแผนที่พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาล่าสมบัติกันในโอกาสถัดๆไปแล้วกันเพราะตอนนี้ฮะของในตัวเราเต็มไปหมดแล้วนะฮะกลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านกลับบ้านเย่เย่และดูสภาพฮะเรามาไกลขนาดไหนฮะนี่ สองพันแปดร้อย นะฮะแล้วก็แบบเกือบ สองพัน ไกลไกลโคตรอ่ะตั้งแคมป์ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะชั่วคราวเพราะว่ามันมืดแล้วจะได้รู้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยฮะเราเคยหา เอ่อ Ocean Ruin แถวนี้ดังนั้นเราก็จะมาตั้งแคมป์แปะไฟแถวนี้นิดนึงแล้วก็เปิดแปะเปิดเตียงแปะเตียงแล้วก็นอน เออหนึ่งอย่างเราเดินทางในทะเลมาตั้งไกลแล้วเนี่ยเรายังไม่เจอ Ocean Monument เลยนะ Ocean Monument หรือวิหารใต้ท้องทะเลเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงไม่เจอ Ocean Monument ปกติแล้ว Ocean Monument นี่คือเราต้องเจอนะแล้วแบบเดินมาตั้งไกลไม่เจอเออเออไม่ถึงว่ายเรือว่ายว่ายเรือนั่งเรือมานั่นแหละ นั่งเรือมาตั้งนานไม่เจอ Ocean Monument มหัศจรรย์แต่ก็ช่างมันฮะตอนนี้เราเจอไข่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็ใช่ผมไม่ได้เปิด shader เลยเพราะว่าเราต้องดำน้ำไงพอดำน้ำแล้วเปิด shader มันก็แบบเออมันก็มองไม่เห็นใต้ท้องทะเลไงเข้าใจใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ฮะเราเจอของที่เราต้องการเรียบร้อยดังนั้นฮะเราก็จะเปิด shader แบบนี้แล้วคอมเราก็จะค้างนิดนึงแล้วก็ว้าวเอ้ยแป๊บนึงนะฮะ เอ้ยอันนี้อะไรเอ่อทำไมสะ ทำไมเอ่อทำไมทรายมันแปลกๆฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยสวยอะ <laughs> แสงมันสวยสวยเหลือเกินโอเคฮะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านนะฮะและระหว่างทางกลับบ้านนะเอ้าเจอทองแบบนี้อ่ะใครจะไม่แบกกลับบ้านแล้วใช่ไหมฮะอ่ะขอโอ้โอ้โหโดนนรกสูบนี่ฮะขอบคุณครับไปละไปละเรือเราไปละเรือเราไปละอย่าเพิ่งเรือกลับมาก่อน <laughs> เรือกลับมาก่อนเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้เออแป๊บนึงนะฮะเอาเอาเรือกลับคืนมาเดี๋ยวนี้และอีกหนึ่งสิ่งนะฮะระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยฮะเราควรจะเก็บไอ้เจ้า mossy cobblestone อันนี้เอาไว้ด้วยเพราะว่าไอ้เจ้าไข่ sniffer ของเราเนี่ยฮะมันจะเติบโตได้เร็วหรือมันจะฟักไข่ได้เร็วเนี่ยฮะบน mossy cobblestone โอเคป่ะดังนั้นเราก็จะเก็บพวก mossy cobblestone พวกนี้กลับบ้านไปด้วยนะฮะเอาอะไรทิ้งดีเนี่ย ขยะเยอะมากเลยเอาอะไรทิ้งดีเร็วคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาอะไรดีเฮ เอาอะไรยัดใส่ shulker ได้บ้างเอา เอาไข่ใส่เข้าไปเอา mossy ใส่เข้าไปโอเคฮะคือของมันเต็มตัวจนไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วเนี่ยและระหว่างทางกลับบ้านนะฮะเราก็พบกับฟืบนี่คือต้นซากุระที่เหงาที่สุดในสามโลกนะฮะเพราะว่าอะไรฮะทางพื้นที่บริเวณแถวนี้เนี่ยฮะมีต้นซากุระเพียงต้นเดียวเท่านั้นคือพื้นที่แถวนี้มันจะเป็นแบบพวกภูเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะฮะและทั้งพื้นที่ดู <laughs> เหงามากน่าสงสารนะดูดิโอ้เนี่ยมีต้นเดียวจริงๆนะเนี่ยสวัสดีไก่เนี่ยฮะมีต้นเดียวจริงๆเนี่ยฮะดูฮะมันมีแค่ต้นเดียวเท่านั้นไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันมีแค่ต้นเดียวดูฮะทั้งพื้นที่ดูฮะมีต้นเดียว <laughs> ยิ่งกว่าในฉากหนังญี่ปุ่นนะแบบเห็นป่ะอยู่บนยอดเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบเนี่ยมีต้นไม้ต้นเดียวนะฮะต้นเดียวที่หันออกสู่โลกอันกว้างใหญ่โอ้ shader เธอสวยมากเลยแล้วอันนี้คือคอมพิวเตอร์ผมยังมันก็กระตุกนิดนึงแหละแหละเปิด View Distance สามสิบสอง ใช่ไหมฮะแล้วก็เปิด Shader Complementary โอ้ยมองเห็นได้ไกลมากโอ้ยสุดยอดเสพติดภาพสวยเนาะต้นไม้เนาะอย่างกว่าต้นไม้เนี่ยพระเอก เอ็ม วี เอาเถอะฮะกลับบ้านฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วอีกรอบหนึ่งฮะ สรุปแล้วนะฮะหลังจากที่เราเดินทางกันอย่างยาวนานนะฮะทะเลอุ่นนะฮะก็อยู่บริเวณทิศทางบริเวณตรงนู้นโอเคป่ะฮะยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมอันนี้คือบ้านอันชั่วคราวของเรานะฮะซากุระจอมปลอมด้วยเช่นกันถ้าเกิดอนาคตนะฮะเรามีพลุถ้าอยากจะไปทะเลอุ่นก็คือไปทิศทางตรงนู้นได้เลยอะไรเงี้ยโดยประมาณโดยประมาณนะฮะหรือตรงตรงแถวนั้นอ่ะเออไม่ต้องไปเดินอ้อมโลกอะไรอย่างที่เราได้ตามหาในช่วงที่ผ่านมานะฮะกลับบ้านนะฮะแล้วไอ้เจ้า sniffer เราจะฟักไข่ตรงไหนแป๊บหนึ่งนะ เอออ่าไข่ sniffer เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาในบ้านก่อนเข้ามาในบ้านก่อนอ่ะลด view distance ก่อนลด view distance ก่อนสงสารคอมอืดเอาแค่สิบหกก็พอแล้วโอเค สงสารคอมคอมจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ยแล้วหลังจากนั้นฮะเราเอาดินมาล้อมรอบชั่วคราวสักนิดนึงแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราต้องรอให้เจ้าตัว sniff มันมันมันฟักออกมาก่อนอะไรอย่างนี้ไงใช่ป่ะอ่าดังนั้นตรงไหนดีติ๊กตอกติ๊กตอกหาพื้นที่โล่งๆ เราต้องหาพื้นที่โล่งๆสำหรับให้เจ้าตัว sniffer เนี่ยฮะมันมันออกไข่ขอคุยกับตัวเองแป๊บหนึ่ง มีพื้นที่โล่งๆตรงไหนบ้างว่าด้วยแถวนี้เนี่ยฮะมันเป็นภูเขาหมดถูกต้องป่ะดังนั้นพื้นที่โล่งๆมันหายากมากเลยนะกับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะเอายังไงดีอะหรือว่าเดี๋ยวเราค่อยมาฟักไข่ในคลิปถัดไปเพราะเราต้องหาพื้นที่โล่งด้วยเนาะเดี๋ยวค่อยมาฟักไข่ในคลิปถัดไปแล้วกันไอ้เจ้าตัว sniffer เนี่ยแนะนำนะอย่าเอามาไว้แถวบ้านคือไว้แถวบ้านก็ได้แต่ว่าแบบแนะนำให้แบบพื้นที่โล่งๆอ่ะเพราะว่าเราต้องเดินตามชีวิตมันด้วยเข้าใจป่ะฮะมันจะเดินไปไหนก็เรื่องของมันเราไม่สามารถขังไอ้ตัว sniffer เอาไว้ในคอกไก่คอกวัวได้เพราะว่ามันจะต้องแบบ เดินไปเรื่อยๆจริงๆอ่ะมันจะไม่ขุดหาเมล็ดจุดเดิมด้วยเช่นกันสรุปแล้วในคลิปนี้ทาดาเราก็ได้ไข่ sniffer มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ ดังนั้นฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมก็กล่าวปิดคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบคลิปไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย